เขาชนะแล้ว
ครับลาวสตาร์ครับ
ดูนะ
วันนี้ก็ต่อยได้สนุกใช้ได้เลยทีเดียว
ไม่มีคนดู
เป็นไงบ้าง
ครับก็เต็มที่ครับ
เนี่ยพี่ต้องมีคนดู
เต็มที่ครับ
เสีย
ได้
แล้วเรา เขาบอกว่าเดินไม่สุดอะยกห้าเดินอีกหน่อยก็ชนะแล้ว เพราะว่ามางั้น
แค่มวยชนะ
ฮะ หรือดูยังไง
มวย สี่ยกเดินทั้งสี่ยก
เดินทั้งสี่ยก
ยกสี่ก็ได้ยกห้าก็ได้
ยกสี่ก็ได้ยกห้าก็ได้ งง
งงครับ
อ๋องง
อาการก็ออกเตะขาก็มีอาการต่อยหน้าต่อยท้องเลย นะครับ
นี่ นี่มาครับโอเค งงนะ มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรจะพูดเต็มที่ คิดว่า เรามั่นใจชนะตอนไหนต้นยกห้าหรือไง
น้องมีอาการสติมีอาการเยอะครับเราเล่นไม่อยู่
แต่แล้วเขามีอาการ
ขามีอาการตลอด
ครับ ห้าเราก็
ยกห้าเหมายกเลย
แล้วงงไหมตัดสินอย่างนี้
เยี่ยม
งงงง ไม่มีคนดูเนี่ยอันตราย
มวยไม่มีคนดูอันตราย เป็นงั้นไปทำไมอ่ะ
ราคาไม่ เอาฝ่ายเดียวเลย
พวกมวยไม่มีคนดูอันตราย ดูแล้วชนะเยอะแยะ
ชนะครับชนะทุกยกครับ
ชนะทุกยกด้วย
ยกสี่ยกห้าชนะ
อ๋อยกสี่ยกห้า
มีอาการ เขาเตะขามีอาการอย่างนี้ตลอดเลยเตะขามีอาการตลอด ยกห้าต่อยเมา
ไม่ได้เขายกเลยว่าโอ้ยอาจารย์ทำไมไป
แล้วให้ตีเลย
เดี๋ยวกรรมการตัดสินนี้
มันเลย ลำเนินเลย
อ้าวไม่เป็นไรเป็นไร
แล้วจะว่าไงตกลงสรุปว่าจะอยากจะฝากบอกแฟนว่าไงบ้าง
เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่แล้วครับ
ครับก็อยากแก้มือใหม่
อยากจะแก้มือใหม่
ใช่ครับแต่ขอ
น้ำหนักเนี่ยนะ
102 103ครับ
102 103หมดโอเคนะโอเคอยากแก้มือ
ครับน้องชายครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง ยืนไหวยืนไหวไหมยืนไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นไงพี่เขาหนักไหมหนัก
แข็งครับแข็ง
นะ ต้นเหมือนว่าจะต่อยอยู่แล้วต่อยไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มมั่นใจตั้งแต่ยกไหนแล้วว่าเอาอยู่
ยกสี่
ยกสี่โดนเตะขนาดนั้นมั่นใจเหรอ แล้วตกใจไหมโดนเขาเตะมันเจ็บขา
ตกใจครับ
ไฟนี้ถือว่าหนักสุดเลยไหม
หนัก
เจ็บตัวสุดเลยนะ
ครับ
เขาอยาก ขอแก้มือ ได้ไหมอีกสักทีแก้มือ
เขาบอกขอแก้มือ
ต่อยแล้ว
เดือด
ไว้ก่อน ไว้ก่อนขอเจอตัวอื่นก่อน
เรียกว่าไว้ก่อนรัดกุม
อ่ะมีอะไรจะฝากแฟนคลับหน่อยครับ
ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยครับที่เข้ามาติดตามครับ
โอเคครับอาบูมหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับเป็นไงวันนี้น้องเขา
โหพอใจ
ตื่นเต้นไหม
ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็พอใจ ในตัวเขาที่สุดเลยครับเพราะวันนี้เจ็บเยอะครับโอ้โหเจอกระดูกครับเพราะว่า ของเราก็15พี่น้องเมืองน้องลาวสตาร์เขา22โอ้กระดูกแล้วก็เป็นนักชกจากฝั่งลาวอีกเขาค่อนข้างจะแข็งนะครับก็ วันนี้มนแคนยืนด้วยหัวใจเลยครับนี่ก็เจ็บหนักก็น่าจะต้องพักชนะแต่ก็ต้องพักนานเหมือนกันดูแล้วน่าจะต้องให้พักอาทิตย์
อนาคตอยากจะให้น้องเขาเจอกับใครอะไรไงในสายตาเราถ้าเกิด
ก็ แล้วแต่นักเกษมแล้วก็ทีมงานเลยครับก็ถ้ามีตอนนี้เป็น
เดี๋ยวนะ
รองอันดับ2ของรุ่น102ปอนด์ช่อง7อยู่ก็ถ้าสมมุติว่าได้
ก็เป็นไปได้
รับโอกาสก็จะดีใจมากเพราะวันนี้ก็ตั้งใจต่อจริงๆครับก็อาจจะมียก5ที่ว่าต้องขอโทษทางช่อง7ด้วยครับที่ว่าอาจจะไม่เดินหรือไม่ออกอาวุธแต่ว่าคิดว่าเราน่าจะชนะแล้วกลัวจะไปเดินเข้าทางเขาอย่างเงี้ยครับก็เลยสั่งให้เด็กถอยแต่ว่า4ยกที่ผ่านมาผมคิดว่าน่าจะพอทดแทนได้ครับเพราะว่า เต็มที่แล้วครับ4ยกแล้วก็ยก5เจ็บก็เลยต้องประคองตัวครับ ครับก็ฝากเชียร์ค่ายมวยยูฟ่าภูมิเด็กเซียนต่อด้วยนะครับก็วันนี้มนแคน ทำได้เพื่อแฟนคลับทุกคนนะครับยืนด้วยหัวใจนะครับเจ็บเยอะจริงนะครับก็ฝากติดตามต่อไปด้วยครับ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างน้องไฟนี้
อ๋อครับเต็มที่แล้วครับ
ที่เลยนะ
เขามาแข็งแรงด้วย
เราคิดว่าเราแพ้ลูกไหนวันนี้
แพ้เข่าครับ
แพ้เข่า
เขามาแข็งแรงจริงครับยอมรับ
เรามีลูกไหนบ้างที่ต้องไปปรับปรุงไฟนี้
น่าจะลูก กำลังครับ กำลังแล้วก็ วงในครับต้องไปแก้ไขด้วย
วงในนี่เรา สู้มาวันนี้แพ้วงในเลยนะ
ครับแพ้ที่วงใน เข้ามาแข็งแรงด้วย ยอมรับ
ชกกับเขากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งที่3ครับ
ยังไม่เคยชนะเลย
ชนะไป2ครั้ง
ชนะ2อ๋อเคยชนะ2
น้ำหนักนี่โอเคไหมเนาะ
โอเคครับ112นี่โอเคสุดแล้ว
ได้อยู่นะ
เข้ามาแข็งแรงด้วย
ยกสุดท้ายนี่เขาตัดสินใจดวลหนักกับเราเลย
ดูว่ายก4สู้ไม่ได้เลย
แล้วยก1 2 3ยก2ถีบเขากระเด็นเลย
อยากบอกอะไรถึง FC อ่ะ
ก็ฝากอย่าเพิ่งลืมเชียร์ผมนะครับผมยังสู้ต่อไปครับ
โอเคครับ
ฝากผมด้วยนะ
ครับผม
หัวเบาเลยใช่
แค่มวยเรามวยเดินหาเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเมื่อเช้านี่ทำไมเสียงเบาอย่างเลยเสียงอ่อยอย่างเลย
ก็
ดึงเหรอดึงเหรอ
ปกติครับ
ปกติเหรอเสียงปกตินะ
วันนี้ไม่ตอนเด็กๆคือลูกแก้วลงไป
อ๋อคือลูกแก้วเข้าไปนะ
แล้ว เสียงไม่มีเรื่องจริงเรื่องจริงนะจริง
เรื่องจริงเหรอ เป็นไงเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนละ
ก็มั่นใจยกสามครับ
ยกสาม
ดูว่าเรา
ไอเรื่องที่ว่าป่วยโควิดนะมันมีผลไหม
ก็มีผลก่อนซ้อมเขาเร่งไม่ค่อยขึ้นครับไฟเนี้ย ไฟนี้ก็มาประมาณ
อ๋อฟัง
70% ได้ร่างกายครับ
อ๋อนี่ขนาด 70% นะตีเขาอยู่เลยนะ
เร่งไม่ค่อยขึ้นเขาก็ไม่ค่อยมาไม่ค่อยตึงครับ
อ๋อ
ดูร่างกายก็ไม่ค่อยดี
แล้วเป็นไงดูแล้วเป้าหมายชีวิตเราต่อไปอยากจะไปชกที่ไหนอะไรยังไง
ก็จะรักษาเข็มขัดนี้ให้นานๆครับผม
อ๋อลูกพี่มีอาชีพเท่าไหร่กันไป
ก็มีแล้ว
มีอยู่นะ
ครับ
ครับอ่ะมีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับกองเชียร์เราหน่อยครับ
ว่าขอบคุณ FC ค่ายมวยสิงห์มาวินและก็ FC เพชรบ้านไร่ครับและทุกๆคนครับผมก็ไฟนี้ก็ ทำสถิติไว้ครับก็พัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ ขึ้นไปครับผมจะตั้งใจให้ดีกว่าเดิมครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่หนึ่งสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับไฟนี้
คือจริงๆเราแพ้มา2 ครั้งนะแต่ว่าตอนนั้นยังเด็กเด็กกว่านี้3
ใช่
ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ยังเดินปั้มตีอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้น้องพัฒนาคือเขา ค่อนข้างจะเป็นพี่ใหญ่ในค่ายเป็น แบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆนี่21 ปีนะแต่ว่าในค่ายผมไม่ค่อย22 ปีมันไม่มีใคร
ไม่มีใคร
แก่กว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาเป็นชุดแรกๆที่มาแล้วก็ ปฏิบัติตัวก็ดีอยู่ใน คือโอเค ด้วยความเป็นวัยรุ่นอาจจะมีนะแต่ว่าในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบเขาได้เขาเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มกังวลไหมพี่หนึ่งกังวลไหมตอนแรกว่าป่วยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ก็นิดหน่อยแต่จริงๆเขาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินไปเราเดินเพื่อจะไปคว้าเขาตอนที่เราแพ้เขา2 ครั้งแต่เราโดนถีบออกมาเราล้มอะไรเงี้ยแต่นี่เรา
เข้าถึงตัวได้
เขาพัฒนาขึ้นรู้เลยว่าเราเด็กเขาพัฒนาขึ้นนะครับต้องขอบคุณเทรนเนอร์ด้วยที่ช่วยแต่งเสริม ให้เด็กด้วยครับนะครับ
ครับแล้วดูอนาคตน้องเขาพี่หนึ่งวางไว้ยังไงบ้างครับจะให้ไป
ก็จริงก็จะให้ต่อย ให้รักษาแชมป์เนี่ยนานที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวอาจจะถ้ามีโอกาสอยากให้ไปหาประสบการณ์ต่างประเทศบ้างเพราะว่าอาจจะมีญี่ปุ่นเขาติดต่อมาอะไรเงี้ยครับอาจจะมีญี่ปุ่นพอ112 ปอนด์อยากไปเจอของแชมป์ญี่ปุ่นเขาเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็เป็นเรื่อง
ที่ว่าตอนก่อนหน้านี้เคยมีติดต่อแล้ว
เคยมีติดต่อแล้วแต่ว่า
แต่ยังไม่ได้ไปใช่ไหมพี่
ตอนนั้น นักมวยเหมือนกับว่า เป็นนักเด็กทำไอ้พัดทำวีซ่าไม่ทันเลยต้องหยุดไปแต่ว่าเนี่ยอาจจะถ้ามีโอกาสอยากเด็กได้ไปเที่ยวด้วยมีโอกาสครั้งนี้ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายพี่หนึ่งฝากอะไรถึงแฟนคลับสิงห์มาวินหนะครับ
ครับก็ฝาก แฟนคลับสิงห์มาวินทุกคนนะครับสิงห์มาวินทำมวยมาเนี่ยสู้แน่นอนไม่ต้องห่วงคือเรา ไม่ได้ออกมาบ่อยออก มาเว้นอาจจะไม่ได้ออกมาต่อยบ่อย แต่ทุกครั้งที่ออกมาต้อง 100% ครับมันเป็นกฎของค่ายแล้วไม่แบบ ถ้าซ้อมไม่ถึงเนี่ยเราไม่ให้ออกไปชกอยู่แล้วไงให้แฟนมวย ที่แม้ว่าคือเขาเล่น เขาเสียตังค์กับเราเราไม่อยากให้เขาต้องมาเราถ้าออกไปเนี่ยต้อง 100% นะครับ ครับสวัสดีครับ
ในโดยบริษัทอินเตอร์แลคเทคประเทศไทยจำกัด ปิดท้ายกันที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงตังถั่งเช่าและผงโข
ไม่มีตีนซ้ายออกไม่ตีนหน้าไม่มีเลย หรือไง อยู่ไป4 เดือนตกลงสุด4 เดือนกว่า ก็เลย
ต่อยล่าสุดไว้ตั้งแต่เดือนมีนา
ที่ต่อยอ้อมน้อย
อาวุธออกไม่ได้ดังใจเลยไง
ครับผม นี่เขาเร็วกว่านิดนึง
เขาเร็วกว่าเราหน่อยนึง
ยกห้าเขาหมดแล้วนั่นน่ะยกห้านะคุณดูเขาหมดแล้วนั่นน่ะเขาก็ยืนเขาก็ชนกับว่าเขายืนเขาเป็นต่อขาดไงถ้าเขาไม่ต่อขาดเขาก็ทิ้งตัวนะผม
ไอ้มวยยกสามบีบให้เราเดินมันตามจริงยกสามเรา เป็นรองเฉยเลยงงเลย มวยเราก็โต้หนักๆทั้งนั้น
มันเลื้อเวทีนาน
ยกแรกๆก็ยังพอดูสู้ได้นะสู้ได้ดีด้วยนะ
ครับ
มายกสามก็เป็นรอง
สถานการณ์
สถานการณ์มันบีบให้เดิน
สถานการณ์บีบหรือว่าราคาบีบ
ราคาครับราคามันบีบ
สถานการณ์ราคาบีบแล้วเราถ้าเราไม่รู้ราคาเนี่ยจะต่อยยังไงเราสงสัยยกสองยกสามราคา
ก็จะต่อยแบบยกสามครับตอนแรกก็จะต่อยแบบนั้นนะครับแบบหนึ่งยกหนึ่งยกสองเราไม่เดินเราโต้เรายาวกว่าเราโต้ไปโต้มาเราได้เปรียบอยู่แล้ว
หนึ่งว่าอะไร
แต่ขนาดโต้ไปโต้มายังเป็นรอง 7-1 เลยหมดยกสาม
เป็นรอง4-1 7-1ไล่ต่อ
หมดยกสามรอง 7-1 แต่บังคับให้เราต้อง
เดินนะครับผม
ถ้าไม่เดินก็ยิ่งหนักถ้าไม่เดิน
หนัก
ไม่มีเสียงแล้วเนี่ยตะโกนเรียกเนี่ย ทีไปตั้งแต่ยกนั้นก็ไปใจแล้ว ทีที่จับทีเข้าไปดิ มั่วมือพอเองเตะปุ๊บก็จับปุ๊บเขายับออกมาเขาก็ดึงเองออกมา คุณโดนบ้างคุณโดนบ้างอันนี้เนี่ย อยู่ปุ๊บเขาดึงมาเขาปัดศอกอ่ะ แต่ยัง ปล่อยดูแต่ว่าต้องดึง ไม่ได้ดูอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ลูกเดียวมันเนี่ยถีบสวย
เป็นไงบ้างสมิงดำ
นี่ก็ถีบสวยนะครับ
เราไปมั่นใจช่วงไหน
มั่นใจยกสามยกสี่
ยกสามยกสี่นะ เราได้อาวุธไหนบ้างวันนี้
มีเตะมีถีบ
เตะไปทีมนะ มวยไทยนี่เราหยุดไปกี่เดือนได้
3 เดือน
3 เดือนนะเราไปต่อยอะไรนะ
อะไรครับ
เราไปต่อยสมัครสากลหรือว่าอะไร
ต่อยมวยไทยสมัครเล่น
มวยไทยสมัครเล่น
เอ็งกลับบ้านเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
กลับบ้าน
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณเสียไกลขอบคุณน้าอุ๊ดขอบคุณแม่แล้วก็คือวันพี่เคแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณพี่ๆครับที่คอยให้กำลังใจคอยขอบคุณแขกครับ
ฝาก FC ช่วยติดตามไฟต่อไปหน่อย
ฝาก FC ช่วยติดตามไฟต่อไปนะครับ ไฟนี้ ก็ต่อยไม่ดีเท่าไหร่ครับผมประมาทไปหน่อยครับ
ไฟนี้เจ็บไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ประมาทไปหน่อยครับประมาท
โอเคครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ